แต่ว่ามีความคืบหน้าอะไร
ครับ ครับ ก็ ทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานแบบเงียบๆเราก็ไม่รู้ความเคลื่อนไหวว่าเจ้าหน้าที่เขาเก็บหลักฐานต่างๆได้หรือยังเราก็ไม่ทราบ
แล้วก็เองก็อยากให้ลุงพลนะคะฝากบอกถึงคนที่ เป็นกำลังใจให้ลุงพลแล้วก็คนที่ยังไม่เข้าใจด้วย
ครับ ก็ อยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับ ที่ติดตามข่าว ยังไงก็ขอให้ดูดูข่าว ให้รอบคอบนะครับ เพราะผมย้ำเสมอเรื่องการดูข่าว เพราะบางข่าวอาจจะเป็นข่าวที่ที่ที่ไม่ที่ไม่ใช่ความจริง ซึ่งผมจะเน้นเรื่อง การทำงานของเจ้าหน้าที่มากกว่านะตอนนี้คืออยากให้เจ้าหน้าที่เขา พยายามที่จะรวบรวม ข้อมูลต่างๆหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะ ออกมายืนยันในความบริสุทธิ์ของคนแต่ละบุคคลที่ที่มีการพาดพิงถึง การที่พ่อแม่เขาเคยกล่าวถึงว่าคนในชุมชนแต่ละคนเนี่ย ต้องให้ความยุติธรรมเขาด้วย
ค่ะ
ถ้าใครทำต้อง ออกมายอมรับผิด
ค่ะ
ถ้าใครทำต้อง ออกมายอมรับผิด
ค่ะ
ถ้าใครทำต้อง ออกมายอมรับผิด
ค่ะ
ถ้าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาคือ ต้องออกมาแถลงให้เจ้าที่ออกมาแถลงว่าคนบุคคลคนนี้ ไม่ใช่ คนกระทำความผิดใช่ก็จะให้อยากให้มันเป็นประมาณนั้นนะครับซึ่งเรื่องอย่างนี้เราก็ต้องรอการทำงานของเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ ก็ แว่วๆมาว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมีการ ทำงานอีกนานครับน่าจะเป็นปีครับ
ค่ะก็ต้องนะคะก็ฝากขอบคุณลุงพลมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ทุกคนให้กำลังใจลุงพลเช่นเคยนะคะขอบคุณมาก
ครับ